ขึ้นมาด่ากูดิไอ้สัตว์
มีไมค์แบน
มาดิตัวสอง
ด่าเพื่อนกูดิ
เป็นเหี้ยอะไรถามจริงเปล่าถามจริง
มาดิแล้วพี่อะไรเร็ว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 ตายเร็ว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 เฮียแล้วมึงน้องฉอยใส่กูควายเป็ดที่ไม่ชงชกกับเฮียไม่ได้อะไรไม่ได้ในความนั่งฉอยใส่กูด้วยอย่าเป็นเฮียแล้วนั่งฉอยใส่กูด้วยได้แบบด้วยไม่ฉอยเฮียไม่ได้กูรวยจริงกูรวยจริงกูรวยเฮียแล้วชงชกแบบไหนด้วยไม่ได้อะไรก็เฮียเราเด็กไม่รู้ชอบเลยเด็กเฮียเราได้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 เฮียยิงงชกความเรื่องตีนะครับแต่ตบตบหน้าเด็กเป็ดที่ยงชก
มึง เชื่อเหี้ยอะไรถามจริงคุยแลสัตว์ถามจริงแม่งเปล่า เปล่าลูกกะหรี่เปล่าถามจริงเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์คุยควาย ลูกกะหรี่เปล่าไอ้ลูกกะหรี่เปล่าแม่งไข่ยาวข้างทางเปล่าถามจริงคุยแลถามจริงคุยแลสัตว์ ไอ้สัตว์ให้เป็นเหี้ยอะไรสัตว์คุยแลกระจอกชิบหายกระจอกชิบหาย
เฮียมันนั่งฉอยใส่กูควายยี่เป็ดชงชกกับเฮียมึงแต่เด็กเป็ดจะได้ได้
เป็นเหี้ยอะไรมึงด่าอะไรไอ้สัตว์ไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกอะไรกูถามจริงด่า
ได้น้ำพึ่งเราเฮียอะไรมึงงเฮียไม่ได้เฮียเรา รัวจริงกูรัวจริงเด็กเป็ดเฮียกูไม่เหมือนกับเฮียชงชกเขาเดี๋ยวนั่งฉอยควายจ่อจริงเฮียเด็กเป็ดไม่ได้ไม่ได้ใครไม่ได้ไม่ได้เฮียยี่จอนอยู่ได้ไม่ได้เฮีย
ด่า ด่า กระจอกชิบหายกระจอกชิบหายสัตว์ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องสัตว์ เหี้ยถามจริงด่ามึงด่ามึงด่าสัตว์
จริงเฮียไม่มีสัมหน้าหน้าตายิ้มดูหน้าตาหน้าตายิ้มจอนโชว์กับไอ้เหี้ยสุภาพจะด่ากูควายมึงกูใช้กับยิ้มดูหน้าตามดีดูดูแล้วดูแล้วไม่เขาว่าไม่ใช่ว่าเราไอ้เหี้ยไปยังไงเนี่ยเดินหน้าเดินผ่านไอ้เหี้ยไม่ได้ลงพันเดิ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 น
ด่าเหี้ยอะไรมึงไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรกระจอกชิบหายกระจอกชิบหายโอ้ โอ้โอ้ไม่รู้สึกเลยถามจริงเหี้ยอะไรลูกหลีเอาลูกหลีด่าเหี้ยอะไรสัตว์ไม่รู้สึกอะไรเลย
เหี้ยเราเดิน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 
ฟิวพ่อตาย
แค่นี้หรอไม่แค่นี้หรอไม่แค่นี้หรอถาม
เดินเดิน เหี้ยเราเดิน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 จ่อเหี้ยอะไรเหมือนเหี้ยอะไรมานั่งพามคุยเลยเป็ดเหี้ยโชว์โชว์กลาง
กระจอกชิบหายกระจอกชิบหาย ด่าแค่นี้หรอ ด่าแค่นี้หรอไม่รู้สึกอะไรเลย
ฟิวพ่อตาย
บนคุยอะไรจ่อจริงไอเด็กเป็ด
ชิบหายด่าเหี้ยถามเหี้ยไม่รู้สึกถาม
ก็ไอ้เหี้ยมึงเราเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฟิวพ่อตายฟิวพ่อตายฟิวพ่อตาย
ด่าเป็นเหี้ยอะไร ถามจริง
มาดิ2-1 ได้มา 2-1 ได้มาดิมาดิเหี้ยตัวหนึ่งข้อสองควายจ่อเหี้ยได้ละเหี้ยได้ละได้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 
มันเป็นเหี้ยอะไรถามจริงเปล่าเปล่าฮะ ด่าเหี้ยอะไร ด่าเหี้ยไม่ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องถามจริงบอกตรง
ไอ้เหี้ยไอ้ตีก็มาไอ้สัตว์ตัวฟรีไมค์ก็มานะไอ้เหี้ย
ไม่ดีควายกระจอกเหี้ยโจรู้จ่อ
อะไรรู้ดิ
คนทำเป็นกาก
ควายอ่อนเจ็บตัวระเบิดเหี้ยอะไร
ถามยัง
เงี้ยมึงทำไมมึงทำ
ลูกดิฟ้องควายลูกดิเจอชูคนเขาดีไม่ได้
เป็นควย
มึงด่า
สองคน
มึง
เหี้ยอะไร
อะไรนะ
ไม่ดี
วะน้องมึงด่าเหี้ยด่าเหี้ยอะไร
สตรี ไอ้เหี้ยสตรีมันอีกควายเงี้ย เออมึงชื่อฟิวฟิวอะไรหรอนะมึงตีแล้วเปล่าเงี้ยมึงเอา
ไม่รู้สึกอะไรเลยว่ะโอ้ชิวะชิวะ
ไม่สู้กูเลย
อะไรนะ
เหี้ยอะไร
เป็ด
มึงฟรีไมค์
ถามจริง
ควายกระจอกจริงควายตัวหนึ่งข้อสองควายเข้าจ่อยิบเดียวย่อจกกำหมุนควายแล้วก็ยิบเป๋เยอะไปถามจริงที่บริเวณเหี้ยมันได้แค่นี้เหรอควายจ่อเหี้ย
เปล่าไอ้เหี้ย เมื่อวานเปล่า ไอ้เงี้ยมึง กาก มึง มึงตีไงเมื่อวานมึงเก่งนะมึงตีมึงทำแพ้มึงกาก
นั่งไปเลยเลยคุยจ่อยิบเดียว
ตัวมึงมีตัวมึง
ควายตีตีก็ไม่
ยิบโยจอกลางควายสองตัวเอากูไม่ลงเลยเป็ดดิควายกระจอกจริงเหี้ยมาดิเหี้ยตัวหนึ่งควายบ่นเหี้ยแล้วนั่งพูดลำพันเลยคนบ่นเหี้ยครับโง่เหี้ยเราเป็นเหี้ยเราได้แค่นี้เราดับได้รู้ที่เราได้เราได้รู้ดิยิบเดียวจอกลางเลยไอ้ยิบถามจริงยิบได้แค่นี้เหรอควายกระจอกจริงควายเด็กเป็ดยิบเดียวไอ้เหี้ยอะไรควายแต่ได้แค่ไม่ต้องด่านะโง่สนจนกับเหี้ยยาวอ่อนโชว์ดับดับเหี้ยดับ3
คุยอะไรสัตว์ถามจริง คุยอะไรสัตว์ถามจริงควายเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ ฮะไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์เหี้ยอะไร เปล่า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  ถามจริงเหี้ยอะไรสัตว์ถามจริงไอ้
วิ3 วิแล้วตัวสองคุณดับแล้วเนาะ
ไอ้ สามวิเหี้ยอะไรมึงสามวิเหี้ยอะไรสามวิเหี้ยอะไร
ชนะครับ ผมชนะครับ user เห็นใช่ไหม
ชนะเหี้ยอะไรมึงชนะเหี้ย
บวก